พอเราพูดถึงชื่อวินสตัน เชอร์ชิลล์นะครับ ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือภาพของผู้นำอังกฤษที่ยิ่งใหญ่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ใช่ไหมครับ แต่ว่าบุคคลที่ทุกคนคิดว่ารู้จักกันดีคนนี้นี่แหละครับ ยังมีอีกหลายแง่มุมที่ซับซ้อนแล้วก็น่าประหลาดใจซ่อนอยู่ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพจำที่แข็งแกร่งที่สุดของเขากันก่อนเลย กับวาทะอมตะในปี 1940 ที่ต้องบอกว่ามันจุดประกายความหวังและความกล้าหาญให้กับคนอังกฤษทั้งชาติ ในช่วงเวลาที่แบบมืดมนที่สุดของสงครามเลยก็ว่าได้ นี่แหละครับคือภาพของเชอร์ชิลล์ที่ทุกคนคุ้นเคย ผู้นำที่เด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้ บทบาทสำคัญของเขาก็คือการรวบรวมใจของคนอังกฤษให้เป็นหนึ่งเดียวก่อนเลยครับ เพื่อสู้กับภัยจากนาซีเยอรมนี จากนั้นก็ขยายไปสู่การผนึกกำลังกับชาติพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ อย่างสหรัฐอเมริกา และก็สหภาพโซเวียต จนเกิดเป็นกลุ่มที่เรารู้จักกันในชื่อ 3 ยักษ์ใหญ่หรือ The Big Three เพื่อเอาชนะศัตรูร่วมกัน นั่นก็คือฝ่ายอักษะนั่นเองครับ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ ภาพลักษณ์ของเชอร์ชิลล์เนี่ยมีแค่ด้านของการเป็นนักการทหาร เป็นผู้นำในยามสงครามเท่านั้นจริงๆหรอ เรื่องราวต่อจากนี้ไปนะครับ อาจจะทำให้หลายคนต้องมองเขาในมุมใหม่ไปเลยก็ได้ครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย นี่แหละครับ คือความจริงข้อแรกที่อาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์วินสตัน เชอร์ชิลล์คือผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลอันทรงเกียรติในปี 1953 ครับ แล้วพอมาดูรายละเอียดกันนะครับ โอ้โห ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลย คือเขาไม่ได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอย่างที่หลายคนอาจจะเดานะครับ แต่เป็นสาขาวรรณกรรมครับ คณะกรรมการเนี่ยเขายกย่องฝีมือการเขียนของเชอร์ชิลล์ โดยเฉพาะงานด้านประวัติศาสตร์และชีวประวัติที่เฉียบคมมาก อย่างเช่น หนังสือชุด The Second World War ที่เขาเขียนจากประสบการณ์ตรงเลย รวมถึงวาทศิลป์ที่ทรงพลังของเขาด้วย นี่มาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า โลกไม่ได้จดจำเขาแค่ในฐานะนักรบเท่านั้น แต่ยังเป็นนักคิดและนักเขียนที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเลยทีเดียว ทีนี้เราลองย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาแห่งชัยชนะกันหน่อยนะครับ เดือนพฤษภาคมปี 1945 ทั่วยุโรปนี่เต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องดีใจเลย สงครามที่ยาวนานมันจบลงแล้ว สันติภาพกลับมาแล้วครับ แต่ในขณะที่โลกกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่นะครับ ในใจของเชอร์ชิลล์กลับเต็มไปด้วยความกังวลครับ เขากำลังมองเห็นภัยคุกคามระลอกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้น ซึ่งภัยที่ว่าเนี่ยมาจากพันธมิตรที่เพิ่งจะร่วมรบกันมาหมาดๆ นั่นก็คือสหภาพโซเวียตของโจเซฟ สตาลิน และนี่ก็คือความจริงข้อที่ 2 ที่ต้องบอกว่าน่าตกใจมากครับ เชอร์ชิลล์ได้สั่งให้มีการร่างแผนการรบขึ้นมาแผนหนึ่ง ชื่อว่า Operation Unthinkable เขาเห็นว่าการที่กองทัพแดงของโซเวียตยังคงประจำการอยู่ในยุโรปตะวันออกนั้น เป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวงต่อโลกเสรีครับ และวันที่เห็นอยู่นี้ครับ 1 กรกฎาคม 1945 คือวันที่ถูกกำหนดให้เป็นวันดีเดย์ของปฏิบัติการนี้เลยนะ ลองดูภาพตามสิครับว่า ถ้าแผนนี้มันเกิดขึ้นจริง วันนี้อาจจะไม่ได้ถูกจดจำว่าเป็นช่วงเวลาแห่งสันติภาพ แต่กลายเป็นวันเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่ 3 ไปเลยก็ได้ แผนการนี้ต้องบอกว่ามันบ้าบิ่นและไม่น่าเชื่อมากครับ ลองดูรายละเอียดสิครับ ไม่ใช่แค่จะใช้กำลังทหารของอังกฤษกับอเมริกาเท่านั้นนะ แต่ส่วนที่พีคที่สุดเลยก็คือ แผนที่จะนำทหารเยอรมันกว่าแสนนาย ใช่ครับศัตรูที่เพิ่งยอมแพ้สงครามไปสดๆร้อนๆเนี่ย เอากลับมาติดอาวุธใหม่ เพื่อให้มาร่วมรบด้วยในฐานะพันธมิตร นี่คือการคิดที่จะจับมือกับศัตรูเก่าเพื่อไปโจมตีพันธมิตรปัจจุบัน เป็นแนวคิดที่พลิกโลกจริงๆครับ แต่โชคดีมากครับที่แผนการนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริง พอเชอร์ชิลล์นำแผนนี้ไปเสนอให้ประธานาธิบดีทรูแมนของสหรัฐดูเนี่ย ผู้นำสหรัฐปฏิเสธทันทีเลยครับ บอกว่าไม่เอาด้วย การตัดสินใจครั้งนั้นของทรูแมนก็อาจจะพูดได้ว่าช่วยรักษาชีวิตผู้คนไว้นับล้านล้านชีวิตเลยทีเดียว จากเรื่องราวทั้งสองด้านที่เราได้ฟังไปนะครับ ทั้งการเป็นนักเขียนเจ้าของรางวัลโนเบล แล้วก็ผู้ที่เกือบจะก่อสงครามโลกครั้งใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่ามรดกที่เชอร์ชิลล์ทิ้งไว้นั้นเต็มไปด้วยความซับซ้อน แล้วก็ขัดแย้งในตัวเองอย่างมากเลยครับ ชีวิตหลังสงครามของเขานี่ก็เหมือนรถไฟเหาะเลยนะครับ คืออุตส่าห์นำชาติชนะสงครามมาได้ แต่กลับแพ้การเลือกตั้งทันทีเลยในปี 1945 ก่อนที่จะสู้จนกลับมาเป็นนายกได้อีกครั้งในปี 1951 แล้วที่น่าทึ่งก็คือ เขาได้รับรางวัลโนเบลตอนที่ยังเป็นนายกอยู่นี่แหละครับ เส้นทางชีวิตของเขามันแสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนจริง ๆ เป็นบทพิสูจน์เลยว่าชัยชนะในสนามรบก็ไม่ได้การันตีความสำเร็จในสนามการเมืองเสมอไป สไลด์นี้สรุปความขัดแย้งในตัวตนของเขาได้ชัดเจนมากเลยครับ เราเห็นภาพของวีรบุรุษ ผู้ปกป้องเสรีภาพและคุณค่าของมนุษย์ ซึ่งโลกยกย่องด้วยรางวัลโนเบล แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เห็นภาพของนักยุทธศาสตร์ที่เลือดเย็น ที่พร้อมจะจุดชนวนสงครามครั้งใหม่กับพันธมิตรของตัวเอง โดยไม่ลังเลที่จะใช้ศัตรูเก่ามาเป็นเครื่องมือ สองภาพนี้มันอยู่ในคนคนเดียวกันได้ยังไง นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่ทำให้เชอร์ชิลล์เป็นบุคคลที่น่าศึกษาแบบไม่รู้จบ และสรุปว่าเชอร์ชิลล์คือใครกันแน่ครับ ผู้กอบกู้โลก นักเขียนชั้นครู หรือผู้กระหายสงคราม บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้มีแค่ข้อใดข้อหนึ่ง แต่เป็นทั้งหมดรวมกันก็ได้ครับ และนั่นก็คงเป็นคำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดถึงธรรมชาติอันซับซ้อนของบุคคลสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์กันต่อไปครับ